ลาวาบัก บริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire PUBG Mobile Valorant ก็ตาม และยังขาย Robux ด้วยระบบใหม่ของทางเว็บไซต์อย่าง VIP Server และ ID Pass เรทสูงถึง 7.5 แถมยังรับกดผลปีศาจจาก map Blox Fruits หรือเติมเพชรจาก All Star Tower Defense อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
สมัครใหม่อีกแล้ว <laughs> รอบนี้บ๊อบมีเจสชื่ออะไรก็ไม่รู้เขียนมั่วอ่ะมีแต่คนถามเรื่องการ setting ของผมนะว่าผมตั้งค่าอะไรไปบ้างเนาะก็การตั้งค่านะครับความเร็วลูกศรผมจะปรับเป็นระดับ2นะครับอันนี้เนี่ยการซ่อนผู้ชมในการแข่งขันเนาะก็ปิดไปเลยลกนะครับบางทีเขาอาจจะมาบังเราได้แล้วก็ขนาดลูกศรเนี่ยผมจะปรับเป็น 1.2 นะครับนะก็กำลังพอดีเลยเนาะความโปร่งใสอันนี้ผมไม่ปรับนะไม่ได้ยุ่งเลยอันนี้จะเป็นหลอดเลือดมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกช่วยให้บังมากกว่าเดิมนะอันนี้โหมดเลื่อนลงก็ลูกศรจะอยู่ข้างล่างนะครับผมก็จะปรับตรงนี้ด้วยนะอันนี้จะปรับก็ได้ไม่ปรับก็ได้ก็อยู่ที่คุณจะปรับอะไอ้สองอันเนี้ยผมปรับไว้เฉยให้มันเท่ๆนะครับ ไม่มีอะไรแล้วส่วนปุ่มนะครับที่ผมจะปรับปุ่มแรกครับตัว Z เนาะปุ่มที่2ตัว X ครับ แล้วก็2แล้วก็3ครับนะประมาณนี้แล้วก็กล้องปิดเลยอย่ายุ่งกับมันนะมันโยกไปโยกมาใครที่ เวียนหัวกับกล้องก็ปิดไปเลยครับก็ประมาณนี้เลยนะครับนะเอ้ยก่อนที่เราจะไปเล่นกับผู้เล่นธรรมดากันเนี่ยเดี๋ยวเรา ซื้อทางก่อนดีกว่าตอนนี้ผมมีแต้มอยู่ 1,800 ใช้โค้ดไปเมื่อกี้มันเป็นโค้ดเก่านะทุกคนไม่ต้องมาสรรหาโค้ดนะครับมันเป็นโค้ดเก่าหมดเลยนะอันนี้ผมสมัครตัวใหม่ผมเลยใส่โค้ดได้เนาะมันก็ไม่แปลกเท่าไหร่แล้วผมจะซื้อท่าไหนดีนะครับ เอาท่าที่มันแบบใช้ได้นานๆก็จะเป็นซันเดย์ก็ได้วะ750แต้มตอนนี้มี1,000นะเอาจริงผมสามารถซื้อท่าที่มันแบบแพงๆได้เลยนะเนี่ยท่าที่มันแพงเอามออย่างเงี้ยแซนอย่างเงี้ยQT ไหม qt ก็ดีนะมีอยู่ท่าเดียวด้วยเอา qt ดีกว่าQT นี่ซื้อแล้วเหลืออยู่500ก็ซื้อได้อีกท่าหนึ่งนะก็ดีเหมือนกันแต่เราเก็บไว้ดีกว่านะครับเอาละทุกคนผมเข้ามาสักเซิร์ฟเวอร์หนึ่งแล้วนะแล้วก็เซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยมีคนสกอร์เยอะที่สุดก็576ล้านนะครับแล้วก็ใกล้เคียงก็562ล้านเนาะ ดูไม่อยากจะพูดดูผมนี่0 0 0หมดเลย <laughs> นะครับ ตอนนี้ผมก็ setting ให้ดูกันหมดแล้วเนาะทุกคนหวังว่าเราจะได้เล่นอย่างสนุกสบายคนไทย คนเนี้ยคนไทยแน่ไอคนสีดำตรงเนี้ยเพราะว่าชื่อจริงของในเกมเขาเป็น CGGGXD อ่ะไม่รู้ว่าจริงไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ please คนไทยเปล่าวะ เอ้ยเอาเล่นด้วยอยู่ จัดไป เอาว่ะยังไม่ได้ warm เลยว่ะ ฮึบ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 เฮ้ยนี่ QT ไง
3, 2, 1, go!
เฮ้ย เอาว่ะคนตึงเจอคนตึงด้วย ผมไม่ชอบแบบนี้เลย มันสบายตาตรงไหนวะเนี่ย เขาพลาดแล้ววะ เพลงโคตรนาน เอาว่าเอาว่า อืม เออเออเออ เฮ้ย เออเอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยคิด อืมอืม เฮ้ย อีก2 นาที อืม เฮ้ยเมื่อกี้มีฉากกระตุก เดี๋ยว เอา reset หนีเลยเอา reset ทำไมยากำลังสนุกเลย โอเค <laughs> ลอง cheater เฮ้ยโอ้โหไม่ได้แล้วโดนฝรั่งลอง cheater อีกแล้ว ได้ไง โดนลอง cheater เลยโอ้ฝรั่ง มันมีฝรั่งก็ใช้กันด้วยเหรอ เฮ้ย สังคมมันอยู่ยากครับช่วงนี้ถ้าเราสมัครใหม่มา พอ สมมติว่าแบบมีใครแบบเล่นโอสูมาแล้วเก่งๆมากอ่ะแล้วก็เพิ่งมาเล่น Roblox ใหม่ๆอ่ะอาจจะโดนว่า hack ได้เลยนั่นเนี่ย ขนาดนี้ผมยังโดนเลย <laughs> โลกนี้มันอยู่ยาก เอาไม่ใช่ระดับ insane เหรอเนี่ย <laughs> เดินลังปู ปัง เฮ้ยเฮ้ยจะจบแล้ว โอ้ยผมกดพลาดตอนไหนวะ เอาว่ะทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ไหนสักเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะย้ายมาเพราะว่าเซิร์ฟนั้นมันไม่มีคนแล้วดูดิเซิร์ฟนี้มีคนสกอร์914ล้านแล้วก็ที่ผมเจออยู่ตอนนี้คือ600ล้านนะครับใครกัน600ล้านเพลงทาบีด้วยบ้าเล่นเพลงทาบีเหรอได้เลยจัดไป ถ้าเราเล่นแบบ 100% ได้อาจจะโดนเขาว่าอะไรก็ได้นะว่าแฮกอะไรประมาณนั้น <laughs> เอาน้องได้คิดแล้วจะสงสัยเล่นไปลองดูลองดู3 นาทีครับมา ก็มาดิครับ เสียงเพลงดังจังคิดเอง จัดได้ เอาวะ บ้าพลาดไป6ตัวงั้นเหรอ แต่เขาก็ออซิกนะ เอาออกเกมหนีแล้ว <laughs> คนนี้อันนี้เลยควิกหนีไปแล้วออกเกมไปเลยอ่ะตึงแน่ๆคนนี้น่าจะตึงกว่าคนเมื่อกี้ออกเกมหนีเลยโอ้ยอีจิกเหรอโอ้เพลงนี้ <laughs> โอ้ด่านนี้อีกแล้วเว้ย ทำไมเขาชอบเล่นแบบนี้กัน นี่มันทำลายสายตาคู่ต่อสู้อย่างรุนแรง ไม่ไหว <laughs> ทำลายสายตามากดูจากตัวละครข้างบนแล้ว ดูดิเต้นรัวเพลงก็ต้องรัวอยู่แล้วครับ รัวมากๆ มา ตาอะไร เขามีเหรียญอยู่21เหรียญมันต้องเป็นของผม เฮ้ย อืมอืม เฮ้ยเขาก็ยังไม่พลาดว่ะ โอ้ผมมีสิทธิ์แพ้เลยเนี่ย แต่ผมตาลายกับด่านมากแล้วตอนเนี้ย เอาว่ะ ฮึบ เฮ้ยไม่พลาดเลยเหรอเกินไปบางที พลาดสองตัวแล้วชิบหายแล้ว โอ้โหแพ้แน่เลย ผมตาลายกับด่านมากกันตอนเนี้ยช่วยด้วย <laughs> มันมองรถไม่รู้เรื่องอ่ะ มันมีสีเขียวมาหมุนไปหมุนมาเฮ้ยเขาพลาดแล้วเว้ย ต้องไปอีกครั้งหนึ่งอ่ะ โอ้สกอร์เท่าผมแล้ววะ part 2แล้วโอเคเยี่ยม วัดดวงแล้วมาทีเนี้ย โอเค โอเคเลยแพ้ 99.30 โอ้โหห่างกันแค่นิดเดียวเองนิดเดียวเท่านั้นไม่ได้เครื่องโอ้เครื่องมากวิธีจัดการเขาง่ายๆถ้าเราเลือกเพลง qt แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะเอาลองดูอ่ะ โอ้ไม่นะเขาเปลี่ยนเพลงเพลงนี้ก็ได้อ่ะมาขอแค่ให้เหรียญเขาออกไปจากหน้า ประวัติศาสตร์โลกแล้วก็หน้าบอร์ดตรงนี้ด้วยมันลกหูลกตายิ่งนัก เมื่อกี้ผมแพ้เขาได้ไงวะเสียดายจัง ดูดิ ด่านแบบนี้มันทำให้ผมแบบตาลายมาก มันกดไม่โดนแล้วว่าตาลายไง ตาลายจัดเลยตอนเนี้ย <coughs> มา มาละ ฮึบ เอาวะ มันเมื่อกี้เกือบกดเบิ้ลละ ว้าเฮ้ยเย้ดี เรียบร้อย20เหรียญนั้นเป็นของผมแล้วคนดูขอรอดูนะเหรียญเขาจะหายไปอย่างรวดเร็ว ไม่อะ ฮึบ หายไปชุบตา22เหรียญ ฮึบ เรียบร้อยเป็นของผมฮ่า
I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you all. I wanna thank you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  all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.